สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาให้พ่อสุ่มบนหรือล่างกันดีกว่า
ป้าป้าป้า
มาดูกันว่าพ่อจะเลือกอะไร
บนหรือล่าง
บน
โอเค อาป้าต้องพาหนูไปเซเว่นปั๊มน้ำมัน
ไม่ไป
โอเคค่ะทุกคนพ่อพาไปค่ะ ไปเจอกัน ป้าป้า
โอเคนะคะพ่อเลือกไปเซเว่นปั๊ม
ซ้ายหรือขวา
ขวา
น้ำมันค่ะ มันเป็นเซเว่นที่ไกลมากนะคะ
ขวาด้านไหนวะ
ในทางบ้านหนู
ขวาด้านนี้
อ่ะ
ด้านนี้นะคะทุกคน
อาป้าจะจ่ายเงินให้40หรือ20นะอุ้ยทุกคนป้าจับ40
ป้าจ่าย40จ่ายอะไรอีก
เย
หน้าก็คือเหวอไป้เลยจ้า
ป้า ป้าป้าข้ากระดูไม่ดู 20
เอาอีกใบหนึ่งไปดูดิ
ก็วันนี้มาทำคลิปอะไรนะคะ
อีกใบหนึ่ง
เรามาทำคลิป
ป้าจ่าย20
vlog วันอาทิตย์ของเรา
อันหนึ่งก็ต้องจ่ายเหรอ
ก็จ่ายดิ
นะคะทุกคน
โอ้ยก็อันหนึ่งก็ต้องไปจ่ายสิ
ก็จะประมาณนี้เลย
ใช่อาป้าไปจ่าย
หมายความว่าอันหนึ่งหนูต้องจ่ายสิ
ไม่เกี่ยวเร็วๆฟิว
โอเคนะคะตอนเที่ยงก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาค่ะ
เดี๋ยวป้าก็ตกเล่น
อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาเดินเล่นชมนกชมไม้ไปทั่วนั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้ก็มาเล่นอะไรไม่รู้นะคะ มันเป็นแบบต้นไม้พับ ต้นไม้ที่จับแล้วมันแบบ พับเข้าไปอะทุกคน ทุกคนเคยรู้นะคะ ว่าต้นนี้ชื่ออะไรบอกเราด้วยนะ เราไม่รู้เลย ก็ดูไป
ไม่ทำให้ยัน
นี่มันอย่างนี้
ที่มันจะขึ้นยัน
ขึ้นแล้วเนี่ย ได้แล้ว
มีอะไรมันผูก โอ๊ยก้นน้ำ
เกือบแล้ว
เจ๊อันนี้ด้วย
ทุกคน โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ไปซื้อของกินแวะตลาดนิดนึงนะคะ ก็คือได้สตรอเบอรี่มาค่ะทุกคนก็คือแบบโหเยอะมาก ก็วิวประมาณนี้สวยมาก อันนี้ก็เป็นเคปของดิฉันเองค่ะ บ๊ายบาย